สวัสดีครับพากับซิโร่ตันครับผมซิโร่วันนี้ผมก็มาเล่น Attack of the B-team นะครับผม Modded Survival นะครับ ก็ซีรีส์ episode นะ episode ที่แล้วแล้วก็นะจะเตรียมตัวไปดวงจันทร์นะครับผม ตอนแรกขอมาบ้านครับผมขอไปดูสเต็กสลัดที่น่ารักก่อนนะ โตหรือยัง เอ้ยไม่ดี ไม่แน่ไม่แน่ ไม่รู้ว่าเขาโตหรือยังนะเขาดู feeder ผมก็ไม่อยากจะกด Dinopedia กับเขานะไม่งั้นผมจะ crash นะผมเกม crash ครับผม ได้ crash แน่ ก็เลยยังไม่อยากก็ไม่อยากกดนะก็ปล่อยตามบุญตามมีตามคนตามเกิดแล้วกัน ทีนี้ก็จะทำ oxygen collector นะก็ออกซิเจนไปเนี่ยนะผมซึ่งเราต้องใช้ glass pane นะซึ่งเราไปหา episode นี้ผมขอหาทรายกับลงเหมืองหาถ่านดีกว่า เพราะถ่านต้องใช้อยู่ใน Galactic Craft นะแล้วก็ต้องหา Steel Ingot ด้วย ตอนนี้ก็คงจะถ่ายอะไรอะอะไรนะ Underground กับคุณลูโน่ไม่ค่อยได้เพราะคุณลูโน่เขาก็ไปต่างจังหวัดบ้างนะก็ใกล้เปิดเทอมแล้วก็ นะ ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับคุณลูโน่ก็คงจะอัปโหลดวิดีโอได้แค่เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์มั้งแค่ ผมก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกันนะผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตอนนี้ผมก็ถ่าย เคอร์บี้อ่ะแต่ขี้เกียจดาวน์โหลดไม่รู้ดาวน์โหลดเดี๋ยวไวรัสกินเครื่องหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่าดาวน์โหลดมันเล่นได้หรือเปล่าเนี่ย The Amazing Mirror นะเคยเล่นตอนอยู่ในเกมบอยนะที่มันออกใหม่ๆเลยเฮ้ยขาดไปที ยังไงแล้วก็ต้องเก็บ iron ไปด้วยนะ แต่ก็ไป enchant ได้ไหมฮะ โอเคแล้วขุด iron ต่อ ผมไม่รู้ว่า steel จะหาได้ไหม steel อ่ะ แร่สีดำ เฮ้ยนี่ไงขุดนี่เลยก็ได้ไม่ต้องไปนั่นเผานะ เนาะเราผมนี่ก็โง่ ผมเกิดว่าเอาที่ทำที่ขุดเอาทำอะไรนะเรียกว่าที่เฉาะอะไรเฉาะจอบหรืออะไรนะจอบหรือพลั่วพลั่วมาขุดได้เยอะไปนะ ผมไม่มี lava crystal แล้วเดี๋ยวนะ ทำ lava crystal ทำยังไงเอ่ย lava crystal ใช้ blaze powder bucket แล้วก็ fire charge fire charge ใช้ gunpowder coal แล้วก็ blaze powder ต้องไปนรกไม่อยากจะไปเลยนะ ไม่อยากจะคิดว่าไปนรกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เราไว้ตามหาตันนั่นแล้วกันตามหาตามอะไรอะ ตอนเห็นมันจะมีอยู่อะ โอเค กระจกได้มา24อันพอแล้วมั้ง แล้วถ่านเราก็ได้มาตั้ง36ง่วง เอาไงต่อดีเอาไงต่อดี ก็มาไกลแล้วนะว่าไหมเราพวกเราก็มาไกลพอตัวนะ ก่อนจะทำ oxygen collector ก่อนนะพอทำ oxygen collector เสร็จแล้วก็จะทำ galactic ทำ oxygen collector แล้วใบพัดต้องใช้ได้ทำบ้าง ใช้ basic wafer เรายังพอมีอยู่ เราซิลิคอนโอเคเดี๋ยวผมจะทำ basic wafer เยอะๆเลยแล้วกัน4 1 2 3 4 basic wafer เปิด ต้องทำมาเยอะๆนะเพราะว่าผมคิดว่าใช้เยอะแน่ๆเราจะทำไว้ก่อนเลยนะครับผม เพื่อดูว่า Stone torch เปิด นี่ก็เหลือให้มันทำครับผม อันก็ใส่ fuel เข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะหา ทำอะไรก่อนทำอะไรก่อน compressed โอ้โห steel เดี๋ยวเราขอข้าม steel ไปก่อนแล้วกัน ใช้ tin ใช่ไหมกี่อัน ไม่ใช่ brick เอ้ไม่ใช่นี้ไม่ใช่ใบพัด นี่ compressed เอ้ยทำอลูมิเนียมก่อนอลูมิเนียม2อัน4อันโอเคผม นี่ basic wafer ได้แล้ว เดี๋ยวผมขอทำกล่องขึ้นมาไว้ข้างบนด้วยแล้วกันเพื่อจะได้พร้อมๆเลย จากนั้นผมก็ต้องใช้เดี๋ยวนะ เก็บก่อนเดี๋ยวต้องหาน้ำมันด้วยนะไม่ใช่ว่าทำจรวดอะไรเสร็จแล้วจบนะต้องหาน้ำมันอีกนะฮะแต่ต้องทำตัวแปรรูปน้ำมันอีกนะอย่าคิดว่าจบแค่นี้นะมันง่ายไปแล้วอ่ะ แล้วต้องทำ glowstone torch อีกเนี่ย มันช่างลำบากจริงๆอลูมิเนียม4 4แล้วก็เอานี่ทำต่อ 4อันเลย1 2 3 4 5 6 7 8จะทำไปเยอะๆเลยนะจะได้กันไว้เลย ถ้าคิดว่าไปดาวอังคารเสร็จผมก็จะขอจบคลิปเลยดีไหมหรือว่าไปดวงจันทร์เสร็จ ไม่รู้ดิถ้าไม่มีอะไรถ่ายเดี๋ยวผมก็ขอถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันนะง่ายง่าย เว็บ เรียบร้อยที่ก็รอมันนะ ใช้อลูมิเนียม1 2 1 2 Galaxy เป็น ใช้ Compressed Tin แล้วก็ Steel ผมจะหา steel จากไหน โอเคมาละเดี๋ยวผมไปทำกล่องแปะหนึ่ง มีไม้ไหมเอ่ย ไม้ ไม่มีไม่ค่อยมีไม้เลยเนาะ ผมทำที่ทำขวานนะ แล้วก็ผมต้องหา diamond ซะแล้วนะ ใช้ ruby ทำดีกว่า เพราะ ruby ไม่ได้ค่อยทำอะไรมาก ruby คือมรกตนะฮะแล้วเราก็ต้องหา stick อีกแล้ว ขัดขวางได้ขัดขวางจริง spider โอ้โห Enderman ด้วย spider ด้วยโอ้โหลำบากใจ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเอา ether ที่ obsidian ether ที่ผมมีอยู่เนี่ยไปขุดนะจะเกิดอะไรขึ้น เกิดก็คำตอบก็คือได้ charcoal ครับผม มัน auto smelt นะผม auto smelt ต้องตัดมาเยอะเลยนะ มันจะไม่ผิด ruby ใช้ทำขวานได้ใช่ไหมได้จริงๆเนี่ย ruby axe ขวาน ruby เอานี่มา อันนี้ไม่รู้ดิ transfer นี้ของ thermal expansion คนละเรื่องกันนะฮะ คำตอบของเราคือเราต้องการของที่มันเกี่ยวข้องกับ galactic นะฮะ เดี๋ยวผมขอทำออกซิเจนไปก่อนเลยนะครับ ออกซิเจนไป โอเคได้มาละ ทำสัก2ชุดดีกว่าเนี่ยโอเคได้ละ แล้วก็พร้อมแล้วครับแล้วก็เหลือแค่ไปลงไปตัดไม้นะแล้วเราก็ต้องการอาหารด้วยนะครับผม แล้วอย่างนี้ก็ท้าทายหนุกไปอีกแบบไปเลยโอ้โหซอมบี้หมวกนายเท่มากอุ๊ย ผมเกลียด spider ออกไปให้ไกลเลยหน้าตาถึงหน้ามัน กดเร็วพอตัวนะ เอ๊ะ รำคาญ รำคาญได้รำคาญดีจริงๆเจอแอปเปิล เราจะ skeleton มาแล้ว เดี๋ยวเราได้แอปเปิลเราก็ต้องขอกินก่อนเลยนะครับไม่งั้นหิวแน่ โอเค ยิงอะไรครับยิงอะไรยิงก็ไม่โดน โอ้ยอย่ามอง Enderman ไม่ให้ผมเก็บนี่ผมไหมนี่คุณให้ผมเก็บต้นตัดไม้เป็นสุกไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ในโดนทำเซตหนึ่งเนี่ยโดนทำเซตหนึ่งเนี่ย เออรู้แล้วทำไงดีนอนเดี๋ยวกลับร่างก่อน ไอ้ ยาย นอนนะผมนอนนะ แล้วก็กลายร่างกลับเป็นค้างคาวครับมันคือร่างประจำเรา แล้วมา21ครับผมพอเหลือเฟือด้วย ทำ2กล่องครับ2กล่อง ก็สำหรับคนที่อยากเจอผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟไหนอะคือผมอยู่ถ้าเซิร์ฟไทยก็สำหรับคนที่ไม่มี ID แท้ก็ผมอยู่ Cosmo Craft นะเดี๋ยวผมจะใส่ ID ไว้ให้ ส่วนถ้าเซิร์ฟ ID แท้ผมก็จะอยู่ Easterly Harry Easterly Harry แล้วก็ Hypixel แล้วก็เซิร์ฟอะไรอีกเซิร์ฟอะไรอีกอะ Mineplex นะ EU Mineplex นะไม่ใช่ US นะครับผม โอเคเราต้องการอะไรอีก เซตอลูมิเนียมเราได้แล้วเดี๋ยวขอลองเก็บของก่อน Compresses อลูมิเนียม ต้องใช้ tin แล้วก็ steel tin 3ใช่ไหมโอเคจะทำ tin แป๊บ เดี๋ยวนะ 1 2 3 ร้อย รู้สึกว่าทุกอย่างของผมพร้อมแล้วยกเว้นเรื่องเดียวคืออาหารนะฮะเหลือแค่อย่างเดียวคืออาหารที่ยังไม่พร้อม มีเฟอร์มาแล้วเอา เต็ง นะ โอเคผมเก็บก่อนนี่เก็บแล้วก็ต้องทำโต๊ะคาไปข้างบนด้วยเผื่อได้คาของได้สะดวกสะดวก หาอะไรกินแป๊บนึง มีอะไรให้กินไหมหนอแบบนี้ รู้ละหาอะไรกินผมรู้แล้วทำไง หนึ่งนี่เวอร์ชัน 1.6 โอ้โหไม่ได้มันนี่มัน 1.6 หาค่ากินดีกว่านี่มัน 1.6 ให้เราก็ลืม 1.6 ที่ผมพูดก็คือถ้าผมตกปลานะ 1.6 คือมันจะไม่มีแอนิเมชันปลาให้นะคือต้อง กะสายตากะเอาเองนะผม เนี่ย auto smelt เลย สบายแล้วทีนี้ กิน fresh ก่อนนะผมกิน fresh ประทังชีวิตได้ ผมต้องการนี่ บอลลาดิโนมันคืออะไร แค่นี้แล้วก็อยู่รอดไปได้อีกโอ้โห skyblock หรือไงเนี่ยเฮ้ยนี่มัน rubber wood วะ จริงๆด้วยต้องตัดนะผม rubber wood เนี่ยมันจะได้ยางมาด้วยอุ้ยเดี๋ยวขยโยความจริง มันยางนะยางนี่คือมีประโยชน์มากนะผม episode ไหนไม่รู้ที่ผมตัดแล้วผมได้ยาง sapling เขาก็จำเป็นนะเราต้องใช้เก็บ sapling เขา rubber จำไม่ได้ว่าผมเอาไปทำอะไรอ่ะ จำไม่ได้ละ ทำอาวุธอะไรหรือเปล่าเนาะ ไม่ช่างมันเถอะ แต่ก็จำเป็นอยู่นะก็เก็บไว้ดูเก็บไว้ก่อนละกันนะ เผื่อจะทำชุดเกราะอะไรได้อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนเป็นซิลแล้วแปะกระจกเลย แปะพื้นก็ได้อะ ต่อไปต้องการเลย tin นะฮะแล้วก็ใช้ tin อย่างเดียวนะครับได้2กระป๋องนะถ้าเราต้องทำ6กระป๋องนะฮะทำ2กระป๋องไม่พอนะเพราะต้องใช้เก็บออกซิเจนอีกอะไรอีกนะ tin มาให้หมดเลยเอา tin มาให้หมด ชีส ทำเป็น4อันเลยแล้วกันเนี่ย โอเค ผ่านกี่นาทีแล้ว14นะครับ เราได้นี่มาแล้วนะก็อะไรต่อต้องการใบพัด Basic Wafer Steel เนี่ย steel นี่ปัญหาหนักครับผมหาไม่ค่อยได้หาจากไหนวะ steel อีกแล้ว ใช้เอ้ยเรามี tin หรือยังเออ tin เฮ้ย tin ยังไม่มีครับผมไปจับเลยลูกพี่ tin ใช้เยอะแน่นอนลูกพี่ แล้ว tin ผมไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่ในนี้เนี่ย9อันเนี้ย ทำได้9อัน6กี่อันก็ทำไปเลยทำให้หมดเลย ต้องการอะไรอีก เจน collector compressed tin ดีให้ทำ tin เยอะแล้วก็ต้อง compressed vent อีกโอ้โห ทำแต่ละอันนี้ลำบากลำบนจริงๆ เชฟไป crafting oxygen compressor B compressor เดี๋ยวนะ นี่มัน bubble เอ๊ะเราต้องใช้อันไหนอ่ะ สองอันเนี้ยจำไม่ได้ต้องใช้อันไหนอ่ะ เอ๊ะต้องใช้อันไหนเนี่ย โอ้โห steel นี่ก็มีจำกัดนะเนี่ยจำไม่ผิดต้องใช้นี่มั้ง decompressor แน่ๆเลยจำไม่ผิดนะจำไม่ผิด cargo loader ไม่ใช่ cargo loader ดิ ตัวบล็อก silicon แล้ว steel อะ ไม่มีเหรอ tin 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 นี่ตัวนี้ Tinker alloy โอ้โห ไอ้ยะ โอเค ที่เราต้องการคือ Tinker Alloy นะ คือ Compressed Bronze นะ แล้ว Bronze ก็ต้องใช้ Tinker Alloy นะ Alloy นี่ก็ต้องทำจากไหนอีกเนี่ย Block of Bronze โอ้โห ผมละเครียด มันทำยังไงถึงจะได้ทิ้ง Bronze Ingot เนี่ยหรือต้องขุดเอา Bronze Ingot คือผมว่าขุดแน่ๆเฮ้ย NASA Workbench ลืมเลย Advanced ใช้ Repeater แทนนะ เดี๋ยวต้องทำนะ โอ้ steel อีกแล้ว เดี๋ยวนะ Electric Compressor เราต้องการ Electric คือเราต้องการนั่น Coal Generator Energy Module เนี่ยนะ เออพระเจ้า steel อีกแล้ว โอ้เครียดเครียดกับคำว่า steel เหลือเกิน รู้สึกว่าจะหลอนกับมันมากนะคำนี้ steel ผมคิดว่าต้องการ ไม่รู้อะ ยังไงดียังไงดี16อันก็พอมั้ง เดี๋ยวจะต้องทำการขุดเพิ่มนะ steel โอเค กี่นาทีแล้วเออ17นาที 3นาทีเหลือลงเหมืองแล้วกันมา ไปเลยลูก ไปเลยลูกพ่อ ขุดไปเลย ขุดตรงนี้แหละ ใครบอกห้ามขุดผมจะขุด ก็อย่าลืมนะว่าการขุดลงตรงนี้ก็ไม่ดีอะเพราะขุดลงตรงๆเดี๋ยวเจอลาวานะฮะ ล่วงลาวาแล้วของหายหมดเลยครับผม จริงสิ ผมทำที่ขุด ruby ก่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้มันพังนะ เพราะ lava crystal เราก็ไม่เหลือเรียบร้อยแล้วนะ เพราะเราของเราก็หมดแล้วนะ lava crystal เขามีแค่2อัน อันนึงก็ใช้ทำตัวนี้ อีกอันนึงก็ใช้ทำตัวนี้ อันเราใช้ sapphire ใช้ได้ไหมเอ่ย โอ้ lapis lazuli ทำได้ด้วย โอเคเราจะเอาตัวนี้ไปใช้ด้วยนะครับผม ก่อนอื่นก็เก็บของก่อน แล้วเก็บ flesh เก็บอะไรนี่ไว้ก่อนปึ๊บปึ๊บ เก็บไปเถอะไม่ต้องเลี้ยงละขี้เกียจเลี้ยง เราจะเอา backpack ไปด้วยนะครับ ไปกันเลย rubber wood ลอยฟ้าโตหรือยัง ยังไม่โตนะฮะ rubber wood สังเกตได้ใบไม้จะเป็นอย่างนี้นะผมนี่ rubber wood โอเคเราขอลงเลยละกันนะ ไม่ขุดเร็วอยู่นะ เท่าบัตเตอร์เลย เฮ้ยเอ้ยไม่ทันเดี๋ยว19แล้วเตรียมตัวจบคลิปเลยครับผม ขุด iron เสร็จก็จบคลิปเลยแล้วกันนะ20 นาทีนะครับผม ดูถ้าจะขุดไปเสร็จนะเนี่ย เพราะมันเยอะ มันเป็น mod นะที่ทำให้มี iron เยอะแยะนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอทุกวิดีโอก็ขอบอกก่อนเลยนะว่าผมจะถ่ายไม่เกิน 20 นาทีหรือ 25 นาทีนะเพราะ action ผมตั้งไว้ 30 นาทีถ่ายเกิน 30 นาทีไม่ได้อะ เพราะว่าถ่าย 30 นาทีก็กิน mem นะกิน mem จริงๆโน้ตบุ๊กความจุมันก็เยอะนะครับผมก็ นะก็ขอจบก่อนนะครับผมสวัสดีครับติดตามที่ episode ต่อไปนะครับผม